หลังจากที่เล่นเกมทำฟาร์มมาไม่รู้กี่รอบ Stardew Valley Harvest Moon หรืออื่นๆอีกมากมาย เกมพวกนี้มันจะทำให้เรานึกถึงบรรยากาศบ้านไร่ปลายนา หมู่บ้านอันแสนสงบสุข อยู่ห่างไกลในชนบท เต็มไปด้วยชาวเมืองสุดน่ารัก และผู้ใหญ่บ้านใจดี นี่คือเกมทำฟาร์มในอุดมคติ เกมและภาพจำเหล่านี้ มันก็สนุกอยู่แหละครับ แต่เพราะมันสนุกอยู่แล้ว มันถึงไม่มีที่ให้กับเกมใหม่ๆ ที่จะทำแบบเดียวกัน ดังนั้นการทำฟาร์มเฉยๆชิวๆมันเลยไม่พอสำหรับยุคนี้อีกต่อไป มันต้องทำฟาร์มที่ advance กว่านั้น มีการทำฟาร์มอะไรที่มันต่างจากเดิม แล้วเขาทำฟาร์ม advance กันยังไง ตีลังกาทำหรือเปล่า วันนี้ผม MheeGamer จะพาคุณไปพบกับเกมทำฟาร์ม ที่ไม่ใช่แค่ทำฟาร์ม แต่เป็นการทำฟาร์ม ในบรรยากาศที่แปลกใหม่กว่าเดิม มาดูกันว่าเกมทำฟาร์มสมัยนี้ เขาทำอะไรกันบ้างซากุนะ Rice and Ruin เริ่มต้นด้วยการทำฟาร์มแบบคลาสสิก แต่ไม่คลาสสิกดีกว่า กับเกมที่เล่าเรื่องราวของซากุนะ เทพธิดาการเก็บเกี่ยวที่ถูกเนรเทศ ให้มาอยู่บนเกาะที่เต็มไปด้วยปีศาจ เธอต้องออกผจญภัย และช่วยผู้คนบนเกาะให้มีชีวิตรอด พร้อมปลูกข้าวไปด้วย เกมเกมนี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 part ครับ part หนึ่งคือทำนาปลูกข้าว ก็ตามชื่อเกม เราต้องทำฟาร์มปลูกข้าว แต่ไม่ใช่แค่การเอาข้าวไปปลูกแล้วรดน้ำไปนอน แล้วลุกขึ้นมาทำซ้ำแต่มันจะเป็นกระบวนการของการปลูกข้าวจริงๆ คือจะมีการปักชำต้นกล้า ถอนวัชพืช ตากข้าวให้แห้ง เอาข้าวไปสี ผมก็พูดไปงั้นแหละจริงๆ ผมไม่รู้หรอกครับว่าปลูกข้าวยังไง แต่มันก็ดูมากกว่าเกมทำฟาร์มทั่วไปอะนะครับ มันมีอะไรให้ทำหลายอย่างในด้านการเพาะปลูกทำฟาร์ม และ gameplay อีกส่วนหนึ่ง คือ action เดินหน้าลุยมุมมองด้านข้าง ในส่วนนี้เนี่ย เราจะได้ control ซากุนะ ออกสำรวจพื้นที่ต่างๆ บนเกาะ ออกไปบู๊และรวบรวมทรัพยากร ต่อสู้กับเหล่าปีศาจ ซึ่งการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็น action มุมมองด้านข้างครับ เดินหน้าลุย เป็นการต่อสู้ที่เน้นทำ combo เป็นเกม action ที่สนุกใช้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวการจัดการช่องเก็บของมาเกี่ยวข้องด้วย ตัวเกมเนี่ยเป็นเกม 3D ที่มาในสไตล์ภาพกึ่งๆ งานศิลป์ลายเส้นญี่ปุ่น ซึ่งเกมทำออกมาได้งดงามครับ ต่อมาคือ atomicrops คุณอาจจะเคยปลูกผักในโลกปัจจุบัน ปลูกผักในโลกอนาคต ปลูกผักในโลกแฟนตาซีมาแล้ว วันนี้ลองมาปลูกผักในโลกแตกกันบ้าง กับ atomicrops เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่มีส่วนผสมผสานของเกมหลาย ๆ เกม ทั้งทำฟาร์ม action roguelite Tower Defense เรื่องราวของเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ โลกแตกมีสงครามนิวเคลียร์ ผู้คนอย่างเราไม่ได้ไปอาศัยอยู่ใน vault แต่มาปลูกผักแทน โดยฟาร์มของเราเนี่ยจะอยู่กลางดง monster เลย โดยเกมนี้มันเป็นเกมทำฟาร์ม ที่เราต้องบริหารเวลาให้ดี มองเผินๆมันจะเหมือนกับเกมทำฟาร์มทั่วไปครับ เริ่มวันมามีเวลาจำกัด เราก็ออกมารดน้ำพรวนดินหว่านเมล็ด แต่เมล็ดพืชของเราดันเป็นเมล็ดพืชกลายพันธุ์ กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่แค่นั้น รอบๆฟาร์มของเรา แม่งมี monster อะไรไม่รู้เต็มไปหมด และมันพร้อมจะเข้ามาขย้ำเราทุกเมื่อ คือเราสามารถไปหาเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ โดยการออกไปลุยกับ monster พวกนี้ได้ครับ คือไปฆ่าไปยิงแล้วก็เอามาปลูก โดย monster เหล่านี้เนี่ยในเวลากลางคืน มันจะบุกมาที่ฟาร์มเราด้วยครับ เราก็ต้องป้องกันฟาร์มของเรา เกมใช้มุมมองจากด้านบนเวลาบู๊นะครับ แล้วเกมไม่ได้มีแค่องค์ประกอบแค่นี้นะครับ มันมีองค์ประกอบของเกมทำฟาร์มจริง ๆ คือพอหมดหนึ่งคืนเนี่ยเราจะต้องไปที่ตลาด ที่นั่นเราไปซื้อของขายของแล้วก็จีบตัวละครอื่น สร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นด้วย โดยยิ่งเรามีความสัมพันธ์มาก เราก็จะเก่งขึ้น เราจะได้ความสามารถ เรียกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมทำฟาร์ม ที่ผสมความบ้าลงไปได้อย่างลงตัวครับ เกมต่อมาคือ corekeeper ถึงเวลาออกผจญภัยในโลกใต้ดินแล้วครับ กับ corekeeper เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว sandbox ที่ให้เราออกผจญภัยในโลกใต้ดินอันมืดมิดสำรวจขุดแร่ จัดการกับเหล่าสัตว์ประหลาด และแน่นอนเราจะได้ทำฟาร์มด้วย คือมันเป็นเกม sandbox ที่ gameplay หลักของมัน คือออกสำรวจรวบรวมทรัพยากร ขุดแร่ เอาแร่เหล่านั้นมาสร้าง craft ของ สร้างเป็น item ใหม่ๆ อาวุธใหม่ๆ ช่วยให้เราผจญภัยได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการหาของมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ craft item craft อาวุธ และทำฟาร์มด้วยครับ โดยเกมนี้เนี่ยระหว่างที่เราสำรวจเราจะได้เมล็ดพืชมา ซึ่งเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นเนี่ยเราสามารถเก็บมาปลูกได้ เอามาปลูก แล้วมันก็จะออกผลผลิตเป็นการทำฟาร์ม แล้วเราเอาผลผลิตเหล่านั้นเนี่ยมาปรุงอาหารมากินเพื่อเพิ่ม buff ทำให้การผจญภัยของเราง่ายขึ้น เกมนี้เล่นได้สูงสุดถึง 8 คนครับ เป็นเกม sandbox ผจญภัยที่สนุกมากๆเกมหนึ่ง ลองโหลดมาเล่นกันดู ราคาไม่แพง แต่ว่าแน่นอนครับ เกมมันจะมืดๆหน่อยนะจอมืดๆเพ่งนานๆ มองจอนานๆ อย่าลืมออฟตัสครับ ตอนนี้ออฟตัสเปิดตัว 5 รุ่นใหม่ตระกูล Exalted Stainless Steel Series ได้รุ่น Split Fire มา ใส่แล้วรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยมันเบาแล้วก็สบายๆนะครับ เขาบอกว่าแว่นเนี่ยใช้วัสดุแบบนาฬิกาสวิสเลยเหมือนนาฬิกาหรูที่นักการเมืองชอบใส่ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใครชอบใส่ไม่รู้จริงๆ แล้วตัวแว่นมีนวัตกรรมการประกอบพิเศษครับ ถอดประกอบได้โดยไม่ต้องใช้น็อต ผมลองแกะเล่นดูแล้ว แกะประกอบง่ายนิดเดียว ใครซื้อไปลองแกะเล่นดูได้นะ แต่แน่นอนครับ มันมี 5 รุ่นแล้วตอนนี้เนี่ยทั้ง 5 รุ่น ลดพิเศษ 300 บาทหมดเลย แล้วถ้าเกิดใช้โค้ด MheeGamer จะลดเพิ่มอีก100 บาทด้วย และไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังลุ้นรับ Play 5 ไปเล่นอีกต่างหาก แล้วต้องบอกว่าแว่นเท่มากๆครับ ซื้อมาคุ้มแน่นอน ถ้าไม่รีบจองเดี๋ยวมันจะหมดเอานะครับ ของหมดแล้วอาจจะต้องรอนานเลย เพราะงั้นอย่าลืมครับ โค้ด MheeGamer ลดอีก100 บาท ต่อมาคือ Traveler Rest เกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมในโลกแฟนตาซีครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีส่วนผสมของ RPG บริหารร้านค้าทำฟาร์ม โดยหน้าที่หลักของเราเลยนะครับ คือการบริหารร้านของเราให้ยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรือง ในส่วนของการจัดการร้านเนี่ยซื้อของมาครับ แต่งร้าน จัดการต้อนรับแขก และลูกค้าที่เข้ามาทำอาหารบริการแขกให้ทัน ทำความสะอาดร้านไม่ให้แขกรู้สึกแย่ คือมันเต็มไปด้วยการจัดการเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อาจจะทำให้หัวเราหมุนได้ เพราะบางทีแค่เราลืมอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย แขกก็จะไม่พอใจแล้วนะครับ นอกจากเรื่องการจัดการร้านแล้วเนี่ย เกมยังมีองค์ประกอบของการสำรวจ เก็บเกี่ยวทรัพยากร มีความเป็น RPG ออกสำรวจไปเอาของมา craft มาอัปเกรดร้านทำฟาร์ม เพื่อเอาผลผลิตของเรา มาใช้ในร้านมาทำของขาย มาทำอาหารอีกต่อ เรียกว่าเป็นเจ้าของร้านยุคแฟนตาซี แล้วก็ต้องทำเองทุกอย่าง เกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งครับ และตัวเกมยังอยู่ใน Early Access นะ เพราะงั้นมันน่าจะมีอะไรน่าสนใจมาอัปเดต เพิ่มขึ้นไปอีก เกมราคาไม่แพงครับ ลองดู ต่อมาคือ Immortal Life ถ้าเกิดพูดถึงเกมปลูกผัก gameplay ของมันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละครับ หลายคนคงจะพอจินตนาการออก ตื่นขึ้นมาขุดดินหว่านเมล็ด รดน้ำ มันอาจจะฟังดูธรรมชาติไปหน่อย นักพัฒนาหลายๆคนก็เลยเติมความแฟนตาซีลงไป แต่บางครั้งแฟนตาซีธรรมดา มันอาจจะน้อยเกินไปครับ ใครๆเขาก็ทำกัน เพราะงั้นก็ต้องเป็นจอมยุทธนี่แหละครับ และมันก็คือเกมนี้เลย เกมทำฟาร์มธีมจอมยุทธ Immortal Life เกมนี้เนี่ยเราจะได้ปลูกผักแฟนตาซี ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากแฟนตาซีของเกมอื่น เพราะมันเป็นแฟนตาซีกำลังภายในครับ ในเกมคุณจะได้เข้าร่วมกับสำนักฝึกยุทธเพื่อตามหาชีวิตอมตะ เป็นสำนักเรื่องการเพาะปลูกนี่แหละครับ เกมเป็นเกมแนวทำฟาร์มทั่วไปเป็น Life Sim 3D ที่ดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Stardew Valley โดยคุณจะได้ปลูกผักทำอาหาร ออกผจญภัยสำรวจหมู่บ้าน ต่อสู้กับเหล่า monster มีปฏิสัมพันธ์กับ NPC คือมันเป็นเกมปลูกผัก แต่ว่าเป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันครับ และแน่นอนด้วยที่ว่าเกมมันเป็นธีมจอมยุทธมันก็ต้องมีกำลังภายในครับ ถึงมันจะเว่อร์ๆหน่อยเหมือนเวทมนต์แต่ถ้าเล่นดูก็น่าจะเพลินใช้ได้ และผมว่าผมไม่ค่อยเห็นเกมธีมนี้ในเกมปลูกผักเท่าไหร่ เป็นเกมที่น่าสนใจครับ อยากให้ลองเล่นกันดู แต่วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นยังไงกันบ้าง กับเกมแนวทำฟาร์ม ที่ไม่ได้มาแค่ทำฟาร์มสบายๆ แต่มีหลากหลายแนวที่มาผสม ทั้งบู๊แอคชั่น ผสมความเป็น RPG หรือว่าธีมต่างๆ มากมาย ใส่เข้าไปแล้วมันทำให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน มันก็ยังรักษารูปแบบการทำฟาร์มแบบเดิมเอาไว้ทำให้ต่อให้ตัวเกมจะมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายเพิ่มเติมขึ้นมาขนาดไหน เราก็ยังพอจะเรียกได้ว่ามันเป็นเกมทำฟาร์ม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าในอนาคตเราจะได้เห็นเกมทำฟาร์มแบบไหนเพิ่มเติมกันอีก แต่วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามีเกมทำฟาร์มเกมไหนที่มันโคตรเจ๋งบ้าง หรือมีอะไรแปลกๆ ก็ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer อาจจะขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้ว อย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดจะซื้อแว่นออฟตัสอย่าลืมโค้ด MheeGamer เอาเป็นว่าวันนี้ผม MheeGamer ไปแล้ว สวัสดีครับ